สวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องเซเลคริปโตนะครับวันนี้ก็อยู่ผมอ่าเซเลคริปโตนะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กราฟ bitcoin ให้อย่างเช่นเดิมนะครับอ่าจะวิเคราะห์ในเชิงสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับแล้วก็อ่าสัปดาห์เนี้ยก็คือบอกได้ว่าเป็นไปอย่างที่คาดการไว้นะครับเป็นเรียกว่าแม่นยำเลยนะครับแม่นยำเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาคาดการณ์ต่อว่าเออเนี่ยทิศทางราคาของ bitcoin เนี่ยเขาจะขึ้นต่อทะลุ all time high หรือว่าหรือว่าจะเป็นที่ที่เด้งมาล่าสุดจะเป็นแค่ rebound หรือว่าปรับขึ้นเล็กน้อยเพื่อลงต่อในภาพใหญ่อย่างเงี้ยเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับก็เหมือนเดิมผมคลิปนี้ก็สนับสนุนโดย Exchange อ่า Mitrade นะครับแล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่มี Exchange ทางเลือกนะครับที่สามารถเทรดได้ทั้งตัวของหุ้นคริปโตคู่เงิน หรือว่าแม้กระทั่งตัวของดัชนีหรือต่างๆนะบอกเลยว่าตัวของไอ้ โบรกเกอร์ Mitrade นะครับก็คือสามารถที่จะเทรดได้หลายสินทรัพย์นะเพราะส่วนตัวผมก็ใช้อยู่นะครับซึ่งถ้าใครที่สนใจเนี่ยลิงก์สมัครก็อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่กดสมัครโดยใช้ลิงก์ผมนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าได้รับสิทธิพิเศษด้วยนะครับซึ่งตัวของอ่ามันจะมีกิจกรรมรางวัลเทรดเดอร์หน้าใหม่ที่เราจะได้รับรางวัล หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับกิจกรรมเนี้ทำยังไงนะครับก็เดี๋ยวก็ลองฟังผมคร่าวๆซึ่งซึ่งผมบอกเลยว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วซึ่งทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้วแล้วก็บอกเลยว่ามันไม่ยากนะครับก็กิจกรรมนะครับวิธีการทำง่ายๆก็คือให้เรานับสมัครเขาเรียกว่าพอหลังจากสมัครปุ๊บใช่ไหมเราก็ยืนยันข้อมูลส่วนบุคคลก็คือเหมือนแค่ใส่ชื่อใส่อะไรใส่ที่อยู่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็การยืนยันตัวตนเนี่ยตรงเนี้ยก็คือการที่เราสแกนใบหน้าแล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนด้านหน้านะครับก็คือเขาจะเอาแค่ด้านหน้าแล้วก็สแกนหน้าซึ่งทำประมาณประมาณไม่ถึงนาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่สามคือฝากเงินครั้งแรกซึ่งตรงเนี้ยฝากขั้นต่ำน่าจะห้าสิบดอลลาร์หรือไม่ก็ยี่สิบดอลลาร์จะมาแต่น่าจะประมาณห้าสิบดอลลาร์นะครับอ่าแล้วก็พอหลังจากที่ฝากปุ๊บเนี่ยอ่ะคุณเนี่ยได้รับสิทธิ์แล้วว่าตอนนี้คุณมีโอกาสได้ไม่ไม่ไม่ใช่มีโอกาสคือคุณได้ละร้อยดอลลาร์นะครับแต่ว่าการที่คุณจะรับสิทธิ์ได้เงินหนึ่งร้อยดอลลาร์เนี่ยก็คือคุณต้องเทรดซื้อขายนะให้ครบสามหลอตนะซึ่งสามารถแบบเปิดและปิดเปิดและปิดเปิดและปิดทันทีได้เลยก็คือไม่มีปัญหาสามารถทำได้เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าท่านใดที่ต้องการอยากได้ร้อยดอลลาร์นะครับอ่าแต่ส่วนตัวผมอ่ะก็แบบอ่าถ้าใครที่เป็นคนที่แบบเออสัปดาห์นึงเทรดแบบหลายครั้งอย่างเงี้ยผมบอกเลยประมาณไม่ถึงเดือนหรือประมาณเดือนกว่าเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวก็จะได้รับรางวัลหนึ่งร้อยดอลลาร์ไปฟรีๆแล้วนะครับแล้วก็อ่ะประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆอ่าของทาง Mitrade ที่เขาจะทำมาให้นะครับแล้วก็ถ้าใครที่สนใจเนี่ยก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับซึ่งอ่าตัวนี้นะครับอ่าบอกเลยว่าตัวของ Broker Mitrade นะครับเขาเนี่ยอ่ามี อ่าคู่เงินนะครับอ่ามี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 คู่เงินนะมียูโรมีทองเนี่ยมีน้ำมันนะครับมีตัวของเขาเรียกว่าดัชนีเนี่ยอ่ะผมเปิดให้ดูนะนี่เห็นปะดัชนีนะครับมีดัชนีของตัวยุโรปนะอ่ะของญี่ปุ่นของฮ่องกงอะไรเงี้ยอ่ะของออสเตรเลียอย่างเงี้ยอ่ะมีหมดเลยนะครับแล้วก็ อี ที เอฟ เนี่ยตรงเนี้ยก็มีให้ให้เทรดด้วยนะอ่ะเห็นปะแล้วก็คริปโตก็มีนะครับซึ่ง บอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับอ่าทุกทุกคนนะครับตอบโจทย์สำหรับทุกคนแล้วก็อ่ามันผมชอบตรงที่มันปลอดภัยตรงที่แบบเวลาเหมือนอ่าสมมติว่าท่านใดเนาะเขาฝากเงินมาใช่ไหมอ่าฝากเงินมาใช่ไหมสมมติว่าฝากเงินจากธนาคารไทยอ่าแห่งหนึ่งใช่ไหมแล้วเวลาถอนเนี่ยเราจะถอนเข้าได้แค่บัญชีที่เราฝากเงินมาเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าอ่าต่อให้คนอื่นจะจะแบบเข้าบัญชีเรามาได้อะอย่างน้อยเลยคือเขาไม่สามารถถอนไปได้ต่อให้ถอนก็ถอนเข้าบัญชีเราอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมชอบความปลอดภัยอะไรตรงนี้นะครับก็เลยอ่าเลือกตัวของ Broker Mitrade นะครับเป็นการใช้นะครับ อันนี้คือส่วนตัวผมก็ใช้อยู่นะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกราฟ bitcoin กันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับกราฟ bitcoin นะครับอ่าสัปดาห์ที่แล้วเนาะส่วนตัวผมก็ได้วิเคราะห์ไว้นะว่าไอ้บริเวณตรงนี้นะครับที่ขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสเป็นตัวของคลื่น B ได้สูงนะครับคลื่น B ได้สูงเนาะซึ่งอ่าตรงเนี้ยก็ขึ้นเป็นคลื่น B นั่นน่ะก็คือลงเป็น A B C เนี่ยลักษณะที่มองไว้ประมาณนี้นะนี่ผมมองเป็น A B C นะครับมองเป็น A B C ประมาณนี้นะครับที่มองไว้นะซึ่งไอ้บริเวณตรงเนี้ยผมมองเป็นตัวของคลื่น X นะครับคลื่น X ก็อาจจะดูแบบอ่าแปลกๆหน่อยแต่ส่วนตัวผมว่าตรงนี้มันมันมันเป็น X ได้นะครับอ่าลักษณะที่มองไว้ก็คือภาพใหญ่นะเอ่อตรงเนี้ยดูขัดหน่อยดูขัดหน่อยแต่ส่วนตัวหน้าตามันเป็นแบบเนี้ยเออหน้าตามันเป็นเหมือนมันเป็น A แล้ว B แถวๆเนี้ยอ่าแล้ว C แถวเนี้ยเหมือนเป็น ซิกแซกแล้วก็ X flat อ่ะคือหน้าตามันดูมันดูได้ แต่ไอตัวของตรงเนี้ยปัญหามันคือตรงนี้มันคือตัวของ wave ย่อยตรงนี้ข้างในนะครับข้างในที่มันขึ้นไปแบบไม่รู้ว่าทะลุ high หรือเปล่า หรืออาจจะทะลุ high แต่ว่าส่วนตัวผมว่ามันพอเป็นได้ เพราะว่าต่อให้มันจะไม่เป็นซิกแซกมันก็ยังเป็นแฟลตได้ เพราะว่าด้วยความที่ตรงเนี้ยคือมันก็ขึ้นไป หกจุดแปด อะไรเงี้ย B มันไปจบ หกจุดแปด ก็เลยมองว่าเออตรงเนี้ยมันมีโอกาสเป็นซิกแซกได้นะครับเนาะก็คือมองเป็น corrective ตัวหนึ่งก็คือผมยังผมคิดว่าผมมองได้อยู่นะครับตรงนี้อ่ะผมมองนับเป็นซิกแซกแล้วก็ X ตัวของแฟตนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้คือในหน้าหน้าแรกที่มองไว้นะครับหน้าแรกที่มองไว้ ซึ่งพอเราเข้าไปย่อยดูนะครับตรงเนี้ยจะเห็นได้ชัดว่า ตัวของอ่าราคาเนี่ยเขาขึ้นไปชน หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก นะครับแล้วมีการกลับตัวนะ ซึ่งตรงเนี้ยถามว่าได้แล้วไหมสัดส่วนได้ละอ่ะตรงเนี้ยเหมาะเทียบเป็น strong B แล้วแต่เราต้องเช็คด้วยว่าตรงเนี้ยเวลาของ B เนี่ยนานกว่า A หรือเปล่านะครับ นี่ผมก็เอาเวลามาเช็คนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยอ่ามันเกินตัวของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ละของ A ซึ่งถามว่าตรงนี้อ่าให้ค่าเป็น B ได้มองว่าสามารถที่จะเป็นได้แล้วนะครับอ่ามองว่าสามารถเป็นได้แล้วนะครับบริเวณตรงนี้นะซึ่งตรงเนี้ยน่าจะไปจบ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก พอดีของสัดส่วนเวลาของ A ซึ่งก็ตรงทั้งสองอย่างก็ได้จริงคือมันก็อย่างใดอย่างหนึ่งอะมันก็ได้เออแต่แค่ตรงนี้มันผมมองว่าเออมันให้ค่าเป็น B ได้แล้วนะครับประมาณนี้เนาะซึ่งลักษณะตรงเนี้ยที่เคยนับไว้นะอ่าที่นับนับไว้ก็คือจะเป็นน่าจะเป็น A B C ประมาณนี้นะครับเป็น A B C ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัวของ triangle นะครับ นี่ที่เป็น A B C X แล้วก็ A B C D E นะครับจบบริเวณโซนตรงช่วงวันที่ แปด นะครับ แปด กรกฎาคมนะอ่าแล้วก็บริเวณตรงเนี้ยนะครับขึ้นมาเป็นตัวของ A B C ที่เป็นตัวของ Zigzag นะครับอ่า Zigzag อาจจะเป็น elongate อันนี้ก็ไม่รู้นะอ่าเดี๋ยวเช็คก่อนว่าเป็น elongate หรือเปล่า เอ้ยมองว่า เป็น elongate ได้อยู่นะ เออ หรืออาจจะเป็นซิกแซกปกติก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่ซิกแซกอาจจะเป็น wave สาม impulse แต่ว่าเอาเป็นว่าตรงนี้ผมมองว่า เออ มันเป็นซิกแซกละถ้าคือมันมันมันหน้าตามดูเป็นซิกแซกได้ละอ่ะหรือว่ามันอาจจะเป็นเค้าโครงหนึ่งของ impulse ที่ยังไม่จบอะไรอย่างนี้ก็ยังได้เหมือนกัน แต่ตรงนี้ผมมองว่า เออเนี่ยที่ขึ้นไปเนี่ยมันเป็น corrective ก็เลยมองว่าตรงนี้ให้ค่าเป็นตัวของคลื่น B ที่เป็น B flat แบบนี้ได้ที่เป็น A B แล้วก็ C ประมาณนี้นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมลบตัวคลื่นย่อยก่อนจะได้เห็นชัดนี่นะ A B C ประมาณนี้ครับไอ้นี่คือรูปแบบแรกนะครับที่มองไว้นะครับเนาะซึ่งเอาเป็นว่าตรงเนี้ยก็คือ B อาจจะจบแล้วก็ได้หรือ B อาจจะยังไม่จบก็ได้อาจจะขึ้นไปทำอีก high แล้วก็ย่อลงอันนี้คือในกรณีแรกนะครับซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ยถ้ามันจะมันจะเป็น A B C แบบเนี้ยถ้าแบบเอาแบบเทคนิคง่ายๆนะแบบที่ไม่ใช่เขาเรียกว่าแบบ Elliott Wave อ่ะอ่ะก็คือบริเวณตรงเนี้ยหลายท่านเนี่ยน่าจะเห็นหน้าตาตรงนี้เขาเป็นแบบไอเนี่ยเป็น Head and Shoulder เห็นปะนี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยทำไหล่ไหล่ซ้ายแล้วตรงนี้ทำหัวละตรงเนี้ยเดี๋ยวลงมาทำไหล่ขวาอะไรเงี้ยอ่ะซึ่งตรงเนี้ยก็แบบบอกว่าตรงนี้เป็น B แล้วตรงนี้ลงมาเป็น C อะไรเงี้ยเออมันก็ยังสามารถที่จะมองได้นะครับอันนี้คือในกรณีแรกที่เป็น wave ที่ที่เป็นเขาเรียกว่านับในเชิงของผมจะเป็นในกรณีแรกนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกรณีที่สองเลยดีกว่านะครับกรณีที่สองเลยคือตรงนี้นะครับก็คือเรียกได้ว่าอ่าอันนี้จะเป็นหน้าลงเลยจะเป็นหน้าหน้าลงที่เป็นแบบมองมุมมองลงไปเลยครับเนาะอ่าซึ่ง bitcoin ตรงเนี้ยก็คืออ่าผมอ่าถ้าถ้าเป็นหน้าลงนะคือขาขึ้น bitcoin จบไปตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายนแล้วนะครับจบตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าราคาขึ้นไม่เกิน เจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์เนี่ยตรงเนี้ยมองว่าตัวของ bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่ปรับตัวลงได้อย่างรุนแรงนะครับอันนี้คือที่มองไว้นะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับกราฟที่ลงมาตรงเนี้ยนะครับไอ้คลื่นบริเวณก้อนตรงเนี้ยครับ สามารถที่จะนับเป็น impulse ได้นะหน้าตาดูเป็น impulse ได้เหมือนกันนะครับผมบอกเลยตรงเนี้ยสามารถที่จะนับเป็นอาจจะแบบอาจจะเป็นหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นสองสักที่หนึ่งเงี้ยอ่ะตรงนี้เป็นสามตรงนี้เป็นสี่ตรงนี้เป็นห้านะครับประมาณนี้เนาะอ่าหนึ่งสองไม่รู้ตรงไหนแต่ว่าสักจุดแถวๆเนี้ยมันก็มันมันก็ยังพอที่จะเป็นตัวของเขาเรียกว่าตัวของ wave หนึ่งตัวตัวของ impulse ได้นะครับมัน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 ยังพอหน้าตาหน้าตามันดูเป็น impulse อ่ะเออหน้าตามันดูเป็นมันดูเป็น impulse ก็เลยมองว่าตรงเนี้ยสามารถที่จะเป็นตัวของ impulse ได้นะครับหรือถ้าไม่ใช่ impulse ถ้าไม่ใช่ impulse ว่าตรงนี้จริงๆมันก็ยังสามารถที่จะมองเป็น A B C ได้อยู่นะแต่ส่วนตัวก็คือไม่ว่าจะเป็น A B C หรือไม่ว่าจะเป็นตัวของ ที่ที่เขาเรียกว่าเป็น เป็นเขาเรียกว่า impulse อ่ะเออ impulse อ่ะก็คือยังไงอ่ะตรงเนี้ยมันก็ยังให้ค่าว่าบริเวณตรงเนี้ยเป็น wave หนึ่งได้ นะครับอ่ามันให้ค่าว่าเป็น wave หนึ่งได้อยู่ซึ่งถ้าเป็น wave หนึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวมันต้องมีการเด้งสองนะครับซึ่งการเด้งสองโดยปกติแล้วเนี่ยก็คือมันจะเด้งไปประมาณโซนห้าสิบหรือ หกสิบจุดแปด นะครับอ่าถ้าเราดูเนาะอ่าถ้าเราดูเดี๋ยววัดตรงบริเวณจบผมแล้วกันคือตอนเนี้ย ราคาเนี่ยมันเด้งไป หกจุดแปด แล้วเดี๋ยวผมปรับ Fibo แป๊บอ่าเนี่ยมันเด้งไป หกจุดแปด แล้วนะครับ ซึ่งส่วนตัวมันจะไม่ค่อยเกิน เจ็ดสิบแปดจุดหก ดังนั้นตรงเนี้ยก็ก็คือมันแตะบริเวณ หกจุดแปด ก็เลยมองว่าเออเนี่ยถ้าหากว่าราคามันมันมันอยู่แถวประมาณโซน หกหมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้อ่ะ หกหมื่นห้าพัน ไม่ไม่พุ่งเกินไปแบบ หกหมื่นแปดพัน อะไรเงี้ยมองว่าตรงเนี้ยให้ค่าว่ามีโอกาสเป็น wave สองได้แต่ส่วนตัวผมมองว่าตรงเนี้ยยังอาจจะไม่จบ wave สองแต่แต่นะแต่ถ้าสมมติว่าอยู่มันเด้งขึ้นปุ๊บใช่ไหมอ่ะแบบนี้แล้วอยู่ๆมันเกิดอาการแบบทิ้งลงทิ้งทิ้งลงแบบหลุด low แบบอย่างรวดเร็วเลยอย่างเงี้ยแบบปุ๊บรวดเร็วเลยอย่างเงี้ยนะครับอ่ะรวดเร็วเลยนะตรงเนี้ยสามารถที่จะมองได้สองแบบนะอ่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมนับก่อนว่าตรงนี้เป็นคลื่นหนึ่งเนาะ อ่ะเป็นคลื่นหนึ่ง อ A นะครับอ่ะคลื่นหนึ่ง อ A หนึ่งหรือ A นะครับประมาณนี้นะหนึ่งหรือ A เนาะอ่ะตรงเนี้ยที่ขึ้นไปนะครับก็คือเป็นเป็นอ่าเป็น A of สอง A ของสองนะ A A น้อยของสองนะครับกับอ่าเป็นตัวของ wave B นะครับ wave B ที่เป็น wave B zigzag นะครับ อ่ะนี่ก็คือตรงเนี้ยสามารถมองเป็นหนึ่งแล้วก็ A B อย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็ C อ่าจบสองแล้วก็ลงสามอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือในในกรณีแรกนะครับกับกรณีที่สองเลยคือตรงเนี้ยก็คือลงมาตรงเนี้ยเป็น A นะอ่าขึ้นตรงเนี้ยเป็น B แล้วลง C ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับเนาะซึ่ง B of zigzag อ่ะผมว่ามันมัน มันจะเร็วก็ได้มันจะช้าก็ได้ในมุมมองผมผมมองว่า B of zigzag ดูค่อนข้างยากนะครับแต่ส่วนตัวมันจะมันจะเด้งแรงนะครับโดยปกติมันจะเด้งแรงมันจะเด้งแบบฟิวแบบ แบบเป็นเส้นตรงอ่ะเออในในในความเข้าใจผมนะแต่ถ้าไม่เป็นเส้นตรงมันจะบีบเป็น triangle มากกว่าอะไรประมาณเนี้ย B of zigzag แต่ส่วนตัวหน้าตาเท่าที่ลองดูอ่ะ มีโอกาสเป็น เป็น A of สองมากกว่า A ของสองอะไรตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่ะผมจะตัดไปเลยตรงเนี้ยจะเป็น wave หนึ่งตรงนี้จะเป็น F สองนะครับอ่าซึ่งตรงเนี้ยปรับเป็นปรับกำลังกำลังปรับ A อยู่เนาะแล้วก็ตรงนี้ปรับ B นะครับเตรียมปรับ B แล้ว C นะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าหากว่าจะเป็นตัวของ เอ บี ซี เนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าตัวกราฟเนี่ยจบบริเวณตรงนี้นะอ่าซึ่งเขาโครงการนับ wave เรามองเหมือนเดิมตรงนี้เป็น เอ บี ซี เป็นซิกแซกขึ้นไปนะครับขา A มันปกติมันก็มันก็เด้งแรงอยู่แล้วอ่ะมันก็เด้งแรงมันก็เด้งแบบเห็นได้ชัดอยู่แล้วมันจะมีความชันนะครับอย่างน้อย B อ่ะ B ก็ถ้ามันจะเป็นแฟตแต่ละงานแต่โอกาสยังไงก็ก็เป็นแฟตอ่ะนะผมว่าโอกาสเป็นแฟตได้สูงมากยังไงก็คือถ้าเป็นแฟตอ่ะนี่อย่างน้อย เจ็ดสิบแปดจุดหก เนี่ยนะครับเนาะก็คือยังไงก็ต้องลงมา เจ็ดสิบแปดจุดหก หรืออาจจะลงมา แปดสิบแปด เลยก็ได้แต่ส่วนตัวแฟตส่วนใหญ่จะลงมา เจ็ดสิบแปด นะครับ อาจจะลงประมาณโซน ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับโซนนี้นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะตรงนี้นะครับอ่ะก็คือส่วนตัวก็มองว่าตรงนี้จะมองเป็น A แล้วก็เดี๋ยวทำ B แล้วก็เดี๋ยวทำ C นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะแล้วก็จบตัวของ wave สองอ่ะจบ wave สอง อ่ะพอจบ wave สองปุ๊บอ่ะพอจบ wave สองปุ๊บตรงเนี้ยลงขึ้น wave สามอะไรเงี้ยในภาพใหญ่ครับเดี๋ยวผมลบก่อน ลบไม่ได้อ่ะเฮ้ยทำไมลบไม่ได้อ๋อกดผิดนี่อ่ะเสร็จแล้วก็เตรียมตัวปรับลง wave สาม นะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งถามว่าตรงนี้ มุมมองดูแบบดูเข้าดูแบบดูเหมาะสมเหตุสมผลไหม ผมมองว่าสมเหตุสมผลนะ ถ้าบริเวณตรงเนี้ยเขาจะปรับเป็น wave สามอะ เพราะว่าเพราะว่าทำไมรู้ไหม เพราะว่าหนึ่งเลยคือตรงเนี้ยเขาไม่เขาไม่ทำ high แล้วใช่ปะอ่ะเขาเขามี high ที่ต่ำกว่าแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ low ก็หลุดใช่ไหมคือตอนเนี้ยใน Dow Theory อ่ะมันเห็นละ ถ้าทฤษฎีดาวมันเห็นละอ่ะมันเห็นละ แต่ตรงเนี้ยอยู่ที่ว่าถ้าราคามันขึ้นไม่เกินทำ high เนี่ย ตรงเนี้ยยังไงก็ทำ low นะครับ ถ้าเอาแบบคิดง่ายๆเลยนะครับ คิดให้ง่ายๆเลยแบบแบบทฤษฎีดาว ดังนั้นตรงเนี้ยผมมองว่ามีโอกาสเป็น wave สามได้สูง นะครับ เพราะว่าด้วยความที่ถ้าราคาลงมาเนี่ยยังไงก็มีการทิ้งของอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็มีการทิ้งของที่เห็นได้ชัดอย่างแน่นอน แล้วบวกกับตัวของกองทุน อี ที เอฟ เนี่ย ถ้าที่ผมลองดูนะ ต้นทุนเขาอะต่ำสุดอะอยู่ประมาณโซนอ่าสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ในในตัวของกราฟการซื้อขายนะครับเนาะ กราฟการซื้อขายที่ที่ปรากฏอยู่นะครับ ก็ อยู่ตรง สามหมื่นเก้าพัน ยังไงก็ถ้าเป็น wave สามลงมาต่ำกว่า สี่หมื่น เนี่ย เออ ผมมองว่าไม่แปลกเลย เพราะว่าด้วยความเป็นเป็น wave สามยังไงมันก็ตรงลงเป็นเส้นตรงอยู่แล้ว แล้วก็เกิดความกลัวอาจจะมีข่าวมีอะไรมานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไอ้นี่คือการวิเคราะห์ในมุมมองของหน้าลงครับ หน้าขึ้นก็จะเป็นแบบมุมมองแรกที่วิเคราะห์ไว้ก่อนนั้นที่ไอ้ลงมาเป็น เอ บี ซี X เอ บี ซี อะไรประมาณนี้แล้วก็ปรับขึ้นไปต่อ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ค่อยยังไม่ชัดเจนว่าที่ขึ้นเป็นเป็นอะไร แต่ว่าหน้าลงอาจจะชัดเจนกว่าที่เห็นเป็นตรงเนี้ยลงมาเป็น impulse ที่จะเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็อันนี้คือในการวิเคราะห์ของตัว Bitcoin เท่านี้ละกันนะครับ โอเคทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ